没事，快点打。
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดยาวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่วงวันสงกรานต์และก็ช่อง
可以看到你的牌了哦。
SMB สล็อตอันดับหนึ่งของเรานั่นเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ใครหลายคนกำลังเดินทางกลับบ้านกันอยู่หรือเปล่า แต่เอ๊ะอย่าลืม วันนี้เรามาเล่นเกม Mahjong Ways สามจากค่ายเพสตาใครที่ผ่านไปผ่านมาเจอคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเราช่อง SMB ช่องสล็อตอันดับหนึ่งนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Mahjong Ways เหมือนเดิมและซื้อสไลด์นำโชคไปเลย
麻将糊了。
เราก็จะ free spin กันไปที่ สิบสอง ครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาลองดูกันว่า การหมุน free spin ของเราทั้ง สิบสอง ครั้งเนี่ยเราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนเนี่ยก็คงที่จะยังหยุดพักผ่อนกันอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าอย่าลืมหยุดพักผ่อนแล้วก็อย่าลืมมาเล่นเกม
哈哈，全中！
พักผ่อนสมองกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยช่อง SMB ของเราก็คือจะแปะลิงก์เข้าเกมเอาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์กันเหมือนเดิมเลยนะ ใครที่สนใจเล่นก็อย่าลืมเข้าไปกดเล่นกันได้เลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนกับค่าย Paystar หรือค่าย พี เอส นั่นเองนะคะ กับ SMB พาแตกเหมือนเดิมเลยนะ โอเค วันนี้เราจะไปกันที่การหมุน free spin นะ ตอนนี้เราเหลือ หก ครั้งแล้ว ได้เงินไปที่ สองร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะ แล้วก็เรามาลุ้นกันดูว่าวันนี้เนี่ยเราจะหมุนกันไปที่เท่าไหร่ และเทพเจ้ามังกรเนี่ยเขาจะออกมาช่วยเราให้เราเนี่ยได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่กันอีกเช่นเคยนะ มา มาละ พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ เทพเจ้ามังกรของเรา เงินรางวัลที่เท่าไหร่กัน เราต้องมาลุ้นกันนะเพลินๆ วันนี้วันหยุดสบายวันพักผ่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เม้นคอมเมนต์ทักทายกันได้เลยนะ เผื่อมีใครมีทริคดีๆก็จะได้มาแชร์กันใต้คอมเมนต์นี้นะคะ อ่ะ เทพเจ้ามังกรมาละ โอ้ ได้ไปที่ ห้าร้อยเก้าบาทหกสิบสตางค์แล้วหรือนี่ แป๊บเดียวนี่มาเทพเจ้ามังกรก็คือมากันเรื่อยๆเลยนะ ซึ่งการหมุน free spin ครั้งนี้ก็เหลืออยู่ที่ สี่ ครั้งนะ แต่ว่าเงินที่เราลงเดิมพัน bet ไปที่ สิบบาท เท่านั้นนะ เป็นสล็อตเล่นทีละสล็อตทุนน้อยนั่นเองนะ คือลงไปทีละนิดนะ สิบบาท สิบสอง บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยการหมุน free spin เนี่ยได้รางวัลสุดปังไปที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะคะ อยู่ที่รางวัลรวมเนี่ย เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาทกันไปแล้วนะ ซึ่งเราก็มีเงินเนี่ยเดิมพันกันไปที่ หนึ่งพัน บาท และ bet เดิมพันกันไปเพียง สิบ บาทเท่านั้นนะคะทุกคน อ่ะ มา free spin ครั้งสุดท้ายเราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่เราต้องมาลุ้นกันนี่ เทพเจ้าเขาก็ออกมาช่วยหมุน ให้เราเปิดไพ่นกกระจอกจีนโบราณนี้ขึ้นมานี่นะ อือหือ หนึ่งร้อยเก้าบาทนี่ก็โอเคอยู่กับสิบบา ซึ่งการหมุน free spin ครั้งสุดท้ายของเรารอบนี้ก็คือได้เงินไปที่
哈哈，全中！
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหกจุดหกสิบ ตังค์นั่นเองนะ บอกแล้วว่าค่าย Paystar หรือค่าย พี เอส เนี่ยเขาให้จริงอะไรจริงนะ ดูดิ เงินรางวัลใหญ่ก็มาเลยค่ะ Mahjong Ways3 นั่นเองนะ SMB ของเราพาแตกกันเหมือนเดิมเลยนะ พาไปหมุน free spin กันเลยถึง สิบสอง ครั้งนั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะได้ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้ สี่ สัญลักษณ์ก็สามารถซื้อสไตร์นำโชคกันได้เลยนะ อืม วันนี้เราก็ได้เงินไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะ ก็ถือว่าสุดยอดเลย ได้ไปเท่าหนึ่งเลยนะ นี่เงินรางวัลใหญ่สุดปังนะ กราฟิกของเขาก็คือถือว่าสวยงามมากๆเลยนะ เทพเจ้ามังกรสีทองนะ นี่คือติดเรียกเทพเจ้ามาก งง แต่ก็ให้เขาแหละ เพราะเขาออกมาช่วยเราตลอดวันนี้นะคะ อ่า ก็หมุนกันไปอีกนิดนึง ลองดูว่าจะได้กันอีกหรือเปล่านะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราจากค่าย Paystar หรือ พี เอส นั่นเองนะคะ ไปกับช่อง SMB สล็อตอันดับหนึ่ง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 นี่ พูดชื่อแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
大彩。
เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะมาเล่นเกมอะไรก็ยังไงก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมเลยนะ สำหรับวันนี้นี่ต้องขอตัวไปก่อนละ บ๊ายบาย
爽手。